เคยสังเกตไหมครับว่า คนบางคนพูดแค่ไม่กี่คำแต่ทำให้ทั้งวงเงียบ คนบางคนใช้แค่ประโยคเดียว แต่ทำให้คนตรงหน้าคิดตามทั้งคืน สิ่งนี้คือจิตวิทยาการพูดที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาใช้กัน คลิปนี้จะพาท่านดูทีละมุมว่าพวกเขาพูดแบบไหน คิดแบบไหน และทำไมคำพูดที่น้อยกว่า ถึงมีพลังมากกว่า ถ้าท่านฟังจนจบ ท่านจะมองคำพูดของตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ
หนึ่ง. เขาพูดสั้นแต่เฉียบกว่า การพูดสั้นแต่เฉียบกว่า ไม่ได้หมายถึงการพูดให้คำมันน้อยที่สุดนะครับ แต่มันหมายถึงการพูดแบบที่ตัดสิ่งฟุ่มเฟือยออก ตัดอารมณ์ส่วนเกินออก แล้วเหลือแค่แก่นที่มันพุ่งตรง เข้าใจและหัวใจคนฟัง บางครั้งเราฟังคนพูดนานมาก แต่ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะคำมันเยอะเกิน ความคิดมันวกวนเกิน หรือบางทีเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ไม่ได้จำเป็นต่อเรื่องนั้น แต่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขารู้ว่า คนเราไม่ได้เหนื่อยเพราะข้อมูลเยอะ แต่เหนื่อยเพราะคำพูดที่ไม่มีแก่นมากกว่า เขาก็เลยเลือกพูดเท่าที่จำเป็น แต่ทุกคำมีน้ำหนัก พอที่จะให้คนหยุดคิดได้ คำว่าเฉียบในที่นี้ไม่ใช่แค่คม แต่คือคมแบบมีสติ คมแบบไม่ทำร้ายใคร คมแบบเจาะไปที่ความจริงของสถานการณ์นั้นๆ เขาอาจพูดเพียงไม่กี่ประโยค แต่ทำให้เรานิ่งไปเลย เพราะมันไปแตะจุดที่เราไม่เคยยอมรับ หรือไม่เคยสังเกต คนทั่วไปมักพูดจากความรู้สึกก่อน แล้วเหตุผลตามทีหลัง แต่คนฉลาดจะดึงเหตุผลขึ้นมาก่อน แล้วค่อยเลือกอารมณ์ประกอบทีหลัง เขารู้ว่าอารมณ์ที่พุ่งออกมาแบบไม่ผ่านการคัดกรอง มันทำให้คำพูดเสียพลังไปเยอะ เหมือนเอามีดทื่อไปฟันก็ไม่เกิดผลอะไร ทั้งที่พูดตั้งเยอะ แต่คนฟังไม่รู้สึกอะไร ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ หลายครั้งที่เราพูดยาวเกิน เพราะภายในใจเรากำลังสู้กับความคิดเชิงลบของตัวเองอยู่ ความกลัวว่าจะไม่ถูกเข้าใจ ความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ หรือความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ มันผลักให้เราพูดเยอะขึ้นโดยไม่รู้ตัว เหมือนเด็กที่พยายามอธิบายตัวเองเพราะกลัวโดนดุ แต่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขารู้ทันสิ่งนี้ครับ รู้ว่าความคิดเชิงลบพวกนี้มันเป็นของเก่าที่เราเก็บมาตั้งแต่เด็ก เป็นความเชื่อที่สังคม ครอบครัว หรือประสบการณ์เคยสอนเรา จนเราติดนิสัยพยายามพูดเยอะเพื่อป้องกันตัวเอง ทั้งที่จริงแล้วไม่จำเป็นเลย พอเขารู้ทัน เขาก็เลยพูดช้าลง คิดก่อนหนึ่งจังหวะ แล้วพูดเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆ เพราะรู้ว่าคำพูดที่ชัดเจนมันช่วยตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่านได้ดีมาก เวลาเราพูดยืดเยื้อ ความคิดเชิงลบจะมีพื้นที่ให้พูดแทรกในใจเราตลอด แต่ถ้าเราพูดสั้น กระชับ ตรง มันเหมือนเราตอกหมุดความคิดไว้ ไม่ปล่อยให้ใจเราไหลกลับไปสู่อดีต หรือความท้อแท้ที่เคยฝังไว้ การพูดสั้นของคนฉลาดจึงเป็นการพูดที่ชนะความคิดตัวเองก่อน ไม่ใช่ชนะใครภายนอก เขาเลือกคำที่ทำให้ตัวเองนิ่ง ทำให้คู่สนทนารู้สึกเห็นภาพ และทำให้บทสนทนามีทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ยืดเยื้อ ไม่ลากอารมณ์ ไม่สร้างบาดแผลเพิ่ม เหมือนการพูดหนึ่งประโยค แต่ตัดภาระทางใจออกไปได้ครึ่งหนึ่ง คนที่พูดเฉียบมักจะพูดเหมือนชี้ไฟฉายไปที่จุดสำคัญ ไม่ส่องไปรอบๆแบบไร้จุดหมาย เขารู้ว่าคนเรามักหลงทางในคำพูด เพราะจิตใจเราเต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่ได้จัดการ บางทีคำพูดเฉียบๆของเขาอาจทำให้เราหยุดคิดหรือเงียบไปสักพัก เพราะมันไปสะกิดความจริงที่เราเคยกลัวจะมองมันตรงๆ เช่น ความจริงว่าเราท้อ เพราะเราเก็บเสียงตำหนิตัวเองไว้นานมาก หรือเราคิดว่ายังไม่ดีพอ เพราะเคยถูกเปรียบเทียบตั้งแต่เด็ก ความคิดพวกนี้เหมือนโปรแกรมเก่าที่คอยพาเราไหลกลับไปสู่ความเศร้าความท้ออยู่เรื่อยๆ แต่คนฉลาดเขาไม่ปล่อยให้โปรแกรมพวกนี้กำหนดคำพูด เขาแทบจะเขียนโปรแกรมใหม่ผ่านการพูดของตัวเอง เขาเลือกคำที่ชัดเจน ตรงประเด็น ไม่ยืดเยื้อ ทำให้ตัวเองมีพื้นที่คิดอย่างมีเหตุผลมากขึ้น และทำให้คนตรงหน้ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มั่นใจ นิ่ง และเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง สรุปแล้วการพูดสั้นแต่เฉียบกว่า คือการผลักรากความคิดเชิงลบออกจากประโยค เหลือแค่ความจริงที่จำเป็นจริงๆ เป็นการพูดที่ไม่ใช่แค่สื่อสาร แต่ช่วยจัดระเบียบใจตัวเองด้วยครับ
แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำคลิปสไตล์ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
สอง ไม่รีบตัดสินแต่ฟังจนจบ มันไม่ใช่แค่การฟังคำพูดของคนอื่นให้ครบประโยคหรอกครับ แต่มันคือการฟังเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่จะสรุปอะไรบางอย่างในใจ เพราะมนุษย์เรามีความเคยชินบางอย่างที่อันตราย คือพอฟังไม่กี่คำ เห็นไม่กี่ภาพ ได้ยินเรื่องไม่กี่ประโยค เราก็รีบตัดสินทันทีว่า เรื่องนี้ต้องเป็นแบบนี้ คนนี้ต้องเป็นแบบนั้น ทั้งที่ความจริงมันอาจไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย การตัดสินเร็วเกินไป มันเหมือนเราเปิดประตูให้ความเข้าใจผิด เดินเข้ามาอยู่ในหัวแบบถาวร และสิ่งที่น่ากลัวคือ บางครั้งความเข้าใจผิดนี้มันสร้างความเสียหายใหญ่กว่าเหตุการณ์จริงด้วยซ้ำ ไม่รีบตัดสินในที่นี้หมายถึง เราไม่รีบตีตราคน ไม่รีบคิดว่าเขาผิด ไม่รีบสรุปเจตนา ไม่รีบเชื่ออารมณ์แรกที่พุ่งขึ้นมา เพราะอารมณ์แรกของคนเรามักถูกปั่นมาจากประสบการณ์เก่าๆ ที่เรายังไม่ได้เยียวยา บางครั้งเราเคยเจอคนลักษณะแบบนี้มาก่อน เคยถูกทำร้ายด้วยวิธีแบบนี้มาก่อน พอเห็นเหตุการณ์คล้ายกัน เราก็รีบเชื่อทันทีว่าเรื่องนี้จะจบเหมือนเดิม แต่ถ้าเรายอมฟังจนจบ เราอาจพบว่าความจริงมันต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง การฟังจนจบคือการให้ข้อมูลครบก่อน แล้วค่อยตัดสิน ไม่ใช่ตัดสินก่อน แล้วค่อยหาข้อมูลมาสนับสนุนสิ่งที่เราคิด นี่คือความผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำครับ พอคิดว่าคนนี้ไม่จริงใจ ก็เริ่มเก็บทุกอย่างมาเป็นหลักฐานว่า จริงสิ เขาไม่จริงใจ ทั้งที่ถ้าเราฟังอีกนิด มองให้ลึกอีกหน่อย เราอาจเห็นว่าเขาแค่เหนื่อย เขาแค่กลัว หรือเขาเองก็พยายามเต็มที่แล้ว แต่พูดไม่เก่งเท่านั้นเอง ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์มักเกิดจากการตัดสินเร็วเกินไป เช่น เรารีบคิดว่าอีกฝ่ายตั้งใจให้เราเจ็บ ก็เลยตอบโต้ทันทีด้วยคำแรงๆ จนความสัมพันธ์เสียหาย พอรู้ความจริงทีหลังว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เราจะรู้สึกเสียใจแบบที่ย้อนคืนไม่ได้ หรือบางครั้งเรารีบตัดสินว่างานชิ้นนี้ไม่มีทางสำเร็จ ก็เลยไม่เริ่ม พอเห็นคนอื่นทำแล้วสำเร็จ เรากลับรู้สึกเสียดายว่าที่พลาดไปไม่ใช่เพราะทำไม่ได้ แต่เป็นเพราะใจเรารีบสรุปเกินไป จนปิดประตูโอกาสของตัวเอง การไม่ฟังจนจบยังทำให้เราพลาดสัญญาณบางอย่างที่สำคัญ เหมือนคนเดินในป่าที่ได้ยินเสียงแตกกิ่งไม้ก็รีบคิดว่าเป็นสัตว์อันตรายแล้ววิ่งหนี ทั้งที่ถ้าหยุดดูอีกนิด มันอาจเป็นแค่ลม ถ้าเราหนีโดยไม่คิด เราอาจล้ม เราอาจเจ็บ โดยที่ตัวอันตรายจริง ๆ ไม่เคยมีอยู่ด้วยซ้ำ ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าเรารีบตัดสินไปก่อน บางครั้งความเสียหายที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่เพราะการตอบสนองที่ผิดของเราเอง ฟังจนจบไม่ได้แปลว่าต้องยอม ต้องทน ต้องปล่อยให้ใครมาทำร้าย แต่หมายถึงให้ข้อมูลมันครบก่อนที่เราจะตัดสินใจ เรียบปิดประตูใส่ใคร หรือใส่โอกาสอะไรบางอย่าง การฟังจนจบช่วยให้เราจัดการตัวเองได้ดีขึ้น เพราะใจที่ฟังจนจบจะเป็นใจที่นิ่ง ใจที่เห็นภาพรวม ใจที่ไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์วูบแรก และที่สำคัญที่สุด ใจที่ฟังจนจบจะไม่สร้างความเสียหายที่เราต้องมานั่งซ่อมในวันข้างหน้า คนฉลาดเขารู้ว่าการรีบตัดสินคือจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่หลายอย่างในชีวิต การงานเสีย ความสัมพันธ์เสีย โอกาสหลุดมือ ความเข้าใจคลาดเคลื่อน ทุกอย่างเริ่มจากการที่เราไม่ยอมรอสักอึดใจเพื่อฟังให้ครบ ดังนั้นเขาจึงยอมช้าลงนิดนึง ฟังให้หมดเรื่องก่อน แล้วค่อยเลือกว่าจะคิดยังไง พูดยังไง ทำยังไง เพราะเขารู้ว่าถ้าฟังไม่ครบ เราจะตัดสินจากความกลัว แต่ถ้าฟังครบ เราจะตัดสินจากความจริงครับ สาม. ไม่พูดในที่ที่ไม่ควรพูด เพราะพื้นที่ก็เป็นจิตวิทยา การไม่พูดในที่ที่ไม่ควรพูด มันเกี่ยวกับทั้งคำที่ออกจากปากเรา เวลา และพื้นที่รอบตัวที่กำลังส่งผลต่ออารมณ์ของคนที่อยู่ในสถานการณ์นั้น แบบที่เราไม่รู้ตัวครับ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าคำพูดผิดจังหวะทำให้แค่ดูไม่น่ารัก แต่ความจริงมันเสียหายกว่านั้นมาก เพราะแต่ละพื้นที่มันมีพลังบางอย่างที่ทำให้คำพูดเดียวกัน มีผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน เหมือนเอาอินพุตเดียวกัน ใส่ลงไปในเครื่องคนละเครื่อง ผลลัพธ์ก็เปลี่ยนทันที การพูดในพื้นที่ที่ไม่เหมาะ คือการใส่อินพุตผิดช่อง แล้วกระบวนการที่ตามมาก็มักจะพังแบบควบคุมไม่ได้ มีหลายเรื่องที่ไม่ควรพูด เช่น เรื่องที่แตะใจคนตรงหน้า เรื่องตำหนิ เรื่องความผิดพลาด เรื่องอ่อนไหวของเขา เรื่องที่เกี่ยวกับศักดิ์ศรี หรือเรื่องที่ต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เรื่องพวกนี้ถ้าเราพูดผิดที่ผลลัพธ์มันจะหนักกว่าที่คิดครับ เช่น การไปตำหนิคนในที่สาธารณะ อินพุตที่เราตั้งใจให้เขาได้รับ คืออยากให้เขาแก้ไข แต่พอพื้นที่มันเป็นพื้นที่เปิด กระบวนการในหัวเขาจะไม่เข้าสู่โหมดเหตุผล เขาจะเข้าสู่โหมดป้องกันตัวทันที เพราะพื้นที่รอบตัวทำให้เขารู้สึกถูกประจาน ผลลัพธ์ที่ออกมาจึงไม่ใช่ความเข้าใจ แต่เป็นการต่อต้าน โกรธ หรือปิดใจไปเลย นี่แหละครับ ที่เรียกว่าพื้นที่มันทำงานก่อนคำพูดเสียอีก เวลาไหนบ้างที่ไม่ควรพูดก็คล้ายๆกัน เช่น เวลาที่เขากำลังโกรธ เวลาที่เขากำลังเสียใจ เวลาที่เขาเหนื่อยมากจนสมองไม่ไหว หรือเวลาที่เขามีคนจับตามองอยู่ เพราะตอนนั้นอินพุตใดๆที่เราให้เข้าไป มันไม่เดินเข้าสู่กระบวนการคิดที่ดีเลย เขาจะรับเข้าด้วยสภาพจิตที่บิดไปตามอารมณ์ จนสุดท้ายเอาพุตที่ออกมา คือความสัมพันธ์ที่เสีย ความเข้าใจที่พลาด หรือปัญหาที่ยิ่งแก้ยิ่งพัง และทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากคำพูดผิด แต่เพราะเราพูดถูกเรื่องในเวลาที่ผิดครับ ลองนึกภาพว่าเรากำลังจะบอกความจริงดีๆ บางอย่าง แต่ดันพูดหลังจากอีกฝ่ายเพิ่งเจอเรื่องแย่ๆมา อินพุตของเราถูกต้อง แต่กระบวนการของเขามันยังเต็มไปด้วยอารมณ์และความล้าทางใจ คำพูดที่ควรจะสร้างความหวัง อาจถูกตีความเป็นการซ้ำเติม หรือการไม่เข้าใจเขา ผลลัพธ์จึงกลายเป็นความห่าง ไม่ใช่ความเข้าใจ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่เคยมอง เพราะคิดว่าคำพูดดีพูดตอนไหนก็ได้ แต่ความจริงมันต่างกันมาก พื้นที่เป็นจิตวิทยาก็เพราะแต่ละสถานการณ์มีพลังทางอารมณ์ของมันเองครับ บางที่ทำให้คนรู้สึกปลอดภัย บางที่ทำให้รู้สึกอาย บางที่ทำให้รู้สึกว่ามีคนจับตาดู บางที่ทำให้ใจคนหดเล็กลงแบบไม่รู้ตัว เช่น การพูดเรื่องสำคัญกลางโต๊ะอาหารที่มีคนเยอะๆ มันทำให้หัวใจอีกฝ่ายยืนห่างออกจากเรา ยิ่งถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว ยิ่งเหมือนเราผลักเขาไปกลางแสงไฟ คำพูดใด ๆ ที่เราหวังผลดี ก็ถูกพื้นที่ตัดกำลังไปหมด เหมือนอินพุตดีๆ แต่โดนระบบขัดขวางก่อนจะเดินทางไปถึงใจเขา เพราะแบบนี้คนฉลาดถึงเลือกพื้นที่ก่อนคำพูด เขารู้ว่าถ้าพูดในที่ที่ถูกใจ คนฟังเปิดและอารมณ์นิ่ง กระบวนการในใจเขาจะรับอินพุตได้ดี ผลลัพธ์ก็จะเป็นบทสนทนาที่พัฒนาไปข้างหน้า ไม่ใช่บทสนทนาที่สร้างรอยแตก เขารู้ว่าถ้าพูดในเวลาที่ไม่ใช่ แม้แต่ความหวังดี ก็อาจกลายเป็นแผลยาวๆที่รักษายาก และบางครั้งแผลนั้นก็ทำให้คนดีๆสองคนห่างกันไปตลอดชีวิต ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเราพูดไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนไม่ดี ในที่สุดแล้ว การไม่พูดในที่ที่ไม่ควรพูด คือทักษะที่มองลึกกว่าแค่คำพูด มันคือการอ่านใจ
อ่านพื้นที่ อ่านอารมณ์ และเข้าใจว่าทุกคำที่ออกไปคือ input ที่กำลังจะสร้างผลลัพธ์บางอย่างในใจอีกฝ่าย เราควบคุมใจเขาไม่ได้ แต่เราควบคุม input ที่เราจะให้ได้ ถ้าเราใส่ input ผิดที่กระบวนการก็ผิด และ output ก็เสียหาย แต่ถ้าเรารู้จักรอ รู้จักเลือกเวลา เลือกพื้นที่ บทสนทนาบางอย่างจะมีพลังมากกว่าที่คิดครับ สี่. เขาไม่พูดว่าตัวเองถูก แต่ยกข้อมูลให้ตัดสินเอง การที่เขาไม่พูดว่าตัวเองถูก แต่ยกข้อมูลให้ตัดสินเอง มันคือท่าทีของคนที่มั่นคงพอที่จะไม่ต้องใช้เสียงหรืออารมณ์เป็นกรอบป้องกันตัวเองครับ คนแบบนี้จะไม่รีบประกาศว่าฉันถูกนะ เธอต้องเชื่อฉันนะ เพราะรู้ว่าการพูดแบบนั้นมันเหมือนวิ่งฝืนลม ลมจะยิ่งต้าน คนจะยิ่งไม่ฟัง เขาจึงเลือกวิธีเดินทางที่ต่างออกไป เขาไม่เร่ง เขาไม่ลากเสียงสูง เขาแค่ค่อยๆ วางข้อมูลลงตรงหน้า เหมือนคนค่อยๆ ปั่นจักรยานขึ้นเนิน ใครจะตามก็ได้ ใครจะหยุดพักก็ได้ แต่เส้นทางข้างหน้ามันชัดพอจนคนเห็นเองว่าทิศทางไหนคือทางจริง การยกข้อมูลให้ตัดสินเองมันเป็นทักษะที่ต้องใช้ทั้งสติและความนิ่ง เช่น ในการทำงาน ถ้าใครสักคนกล่าวหาว่าเขาทำงานผิด คนทั่วไทยจะรีบสวนกลับด้วยคำว่าไม่ใช่ ผมทำถูก เพราะอารมณ์มันวิ่งแซงเหตุผลไปก่อน แต่คนฉลาดจะหยุดหนึ่งจังหวะ แล้วเอาหลักฐานหรือเหตุผลมาให้ดู เช่น เวลาเริ่มงาน เวลาได้รับข้อมูล คนที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนที่ผ่านมา เหมือนคนกำลังวิ่งมาราธอนที่ไม่ใช้แรงทีเดียว แต่คุมจังหวะให้มั่นคง พอคุมจังหวะได้ ความจริงจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาเอง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องอธิบายจนเหนื่อย ลองนึกภาพว่ามีคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนทำให้โปรเจกต์ล่าช้า คนใจร้อนจะเถียงทันที แต่คนฉลาดจะเดินช้าๆก่อนหนึ่งก้าวแล้วพูดว่า เรื่องนี้เริ่มตั้งแต่วันไหน ใครเป็นคนสั่งเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหน และผลกระทบเริ่มเกิดตั้งแต่ช่วงอะไร เขาไม่ได้บอกว่าตัวเองบริสุทธิ์ แต่ข้อมูลที่เขาวางมันทำให้คนอื่นเห็นเองว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไร ความจริงมันจะเดินออกมาเองเหมือนแสงเช้าที่ค่อยๆ ไล่ความมืดออกไปทีละนิด ไม่ต้องตะโกนว่าฉันเป็นแสง แค่ให้เวลาแสงทำงานของมัน ท่าทีแบบนี้ทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าเขาไม่พยายามเอาชนะ แต่กำลังพาเราเดินไปบนถนนที่มีความจริงปูอยู่ ไม่ใช่ถนนที่เต็มไปด้วยอารมณ์ พอคนรู้สึกว่าไม่ได้ถูกกดหรือถูกบังคับ ใจเขาจะเปิด พอใจเปิดการรับข้อมูลก็จะไหลลื่นเหมือนการปั่นจักรยานลงทางราบ ข้อมูลแต่ละชิ้นที่วางลงมาจะทำงานเองโดยที่เขาไม่ต้องย้ำว่าตนเองถูกเลยสักคำ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมวิธีนี้ถึงทรงพลังมาก เพราะผลลัพธ์มันไม่ใช่แค่ทำให้คนเชื่อเรา แต่ทำให้เขาเชื่อจากการคิดด้วยตัวเอง เหมือนเราไม่ต้องบอกเด็กว่าถนนลื่นนะ แค่ให้เขาเดินผ่านพื้นลื่นขึ้นมานิดหนึ่ง เขาจะเข้าใจด้วยตัวเอง และการเข้าใจด้วยตัวเองมันฝังลึกกว่า การบอกว่าฉันถูกคุณต้องฟัง มันเหมือนใส่แรงผลักให้คนถอย แต่การให้ข้อมูลมันเหมือนให้แรงดึงให้อีกฝ่ายเดินเองโดยไม่รู้ตัว
สุดท้ายแล้ววิธีนี้คือการเดินทางแบบมั่นคง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยคำใหญ่ ๆ แต่พิสูจน์ด้วยการวางเหตุผลทีละชั้น เหมือนนักวิ่งที่ไม่มองคู่แข่ง แต่โฟกัสที่จังหวะของตัวเอง พอถึงเส้นชัยผลลัพธ์มันพูดแทนทุกอย่าง การยกข้อมูลให้คนตัดสินเอง จึงไม่ใช่แค่ทักษะการสื่อสาร แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงความพยายาม ความจริงใจ และการไม่ยอมให้ความวุ่นวายในหัวมากำหนดตัวตนเรา คนที่ทำแบบนี้ได้จึงดูน่าเชื่อถือ เพราะเขาไม่ได้บอกว่าตัวเองถูก เขาแค่พาเราเห็นด้วยตาและคิดด้วยใจของเราเองครับ ห้า. เขาปรับน้ำเสียงตามอารมณ์คนตรงหน้า การปรับน้ำเสียงตามอารมณ์คนตรงหน้า คือศิลปะของคนที่เข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งครับ ไม่ใช่การเสแสร้ง ไม่ใช่การปลอบแบบฝืนๆ แต่มันคือการใช้พลังของเสียงให้สอดคล้องกับสภาพใจของคนตรงหน้า เพื่อเปิดประตูที่ปิดอยู่ในใจเขาออกมาแบบนุ่มนวลที่สุด คนเรามีช่วงที่แข็ง ช่วงที่อ่อน ช่วงที่เหนื่อย ช่วงที่กำลังสู้ ช่วงที่เหมือนโลกทั้งใบถ่วงหลังไว้ การพูดด้วยน้ำเสียงที่ผิดจังหวะ เหมือนใช้กุญแจผิดดอก มันไม่เปิดอะไรเลย แต่การใช้เสียงถูกจังหวะ มันเหมือนใช้กุญแจที่เข้าร่องพอดี แค่หมุนเบาๆ ใจก็เปิด การปรับน้ำเสียงคือการฟังอารมณ์เขาก่อน แล้วสื่อสารด้วยพลังที่พอดีกับใจเขา เช่น ถ้าเขากำลังกลัว เราใช้เสียงนุ่มช้าๆ เพื่อให้เขารู้สึกปลอดภัย ถ้าเขากำลังท้อจนไม่มีแรงคิด เสียงที่มั่นคงและอบอุ่น จะทำให้เขารู้สึกว่ายังมีที่ให้พัก และถ้าเขากำลังลังเล เสียงที่หนักแน่นขึ้นนิดหนึ่ง จะช่วยเขาตัดสินใจได้เร็วขึ้น บางครั้งคนไม่ได้ต้องการคำพูดเก่งๆเลยครับ เขาต้องการแค่น้ำเสียงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เวลาคนฉลาดปรับน้ำเสียงตามอารมณ์ มันเกิดผลบางอย่างที่ลึกกว่าที่เราเห็น มันทำให้คนตรงหน้ารู้สึกว่าเขามีค่า ความรู้สึกนี้มันทรงพลังมาก เพราะคนส่วนใหญ่ในชีวิตมักเจอแต่เสียงที่ไม่ฟังใจเขา เช่น เวลาท้อแล้วโดนเร่ง เวลาสับสนแต่โดนตัดบท เวลาล้มแล้วโดนตำหนิ พอได้ยินเสียงที่เข้าใจความรู้สึกของเขาจริง ๆ เหมือนใจเขาถูกชาร์จพลังทันที เหมือนนักวิ่งที่กำลังจะหยุด แต่มีใครสักคนตบหลังเบาๆ แล้วบอกด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า ไปต่อไหวอยู่แล้วครับ เชื่อผมนะ คำพูดแบบนี้ถ้าใช้เสียงถูกจังหวะ มันจะเข้าถึงแกนใจคนมากกว่าคำปลอบหรูๆเป็นร้อยประโยค และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เสียงที่เข้ากับอารมณ์ จะเปลี่ยนช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของใครบางคน ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ได้ทันที เหมือนเวลาปั่นจักรยานขึ้นเนินที่ใกล้หมดแรง ขาไม่มีแรงแล้ว ใจเริ่มบ่นว่าพอแล้วเถอะ แต่ทันใดนั้นมีเสียงคนข้างๆ บอกด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจแบบไม่บีบคั้นว่า อีกนิดเดียวครับ ท่านทำได้จริง ๆ ถ้าปล่อยวันนี้ผ่านไป ท่านจะเสียใจแน่ ๆ ว่าตอนนั้นมันขาดแค่ก้าวเดียว เสียงแบบนี้มันดึงแรงทั้งหมดในตัวคนออกมาแบบที่เขาคาดไม่ถึง มันทำให้เขารู้ว่านี่คือจังหวะที่เขาต้องฮึด ถ้าเขาหยุดตอนนี้ เขาจะเสียโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิต เป็นโอกาสที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ การพูดด้วยน้ำเสียงที่ตรงกับอารมณ์คนตรงหน้า จึงไม่ใช่เรื่องของทักษะการพูด แต่มันคือการปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา มันทำให้เขารู้ว่านี่แหละเวลาของฉัน ถ้าฉันลุกตอนนี้ ฉันจะก้าวไปด้วยไกลกว่าที่เคยคิด ถ้าฉันปล่อยผ่าน ฉันคงต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่า วันนั้นฉันแค่ไม่ฟังเสียงหนึ่งที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง คนฉลาดเขารู้ดีว่าการพูดที่ถูกเสียง ถูกจังหวะ ถูกใจ สามารถเปลี่ยนความลังเลให้กลายเป็นความกล้า เปลี่ยนความท้อให้เป็นแรงฮึด เปลี่ยนความกลัวให้เป็นก้าวแรกของการเดินทางใหม่ เพราะเสียงที่ถูกปรับอย่างเหมาะสม มันไม่ใช่แค่เสียงครับ มันคือพลังที่ผลักคนตรงหน้าให้เดินไปสู่เวอร์ชั่นที่เขาฝันมาตลอด แต่ไม่เคยกล้าก้าวออกมา และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการปรับน้ำเสียงถึงเป็นโอกาสสำคัญ ถ้าพลาดเราอาจเสียช่วงเวลาที่จะสร้างแรงเปลี่ยนชีวิตให้คนอีกคนหนึ่งไปตลอดชีวิตเลยครับ
หก เขาไม่พูดฟุ่มเฟือย แต่พูดเท่าที่จำเป็น มันไม่ใช่การเป็นคนเงียบหรือคนขรึม แต่เป็นการเข้าใจว่าทุกช่วงเวลาในชีวิตมีน้ำหนักของมันเองครับ คำพูดที่เหมาะในวัยหนึ่งอาจไม่เหมาะในอีกวัยหนึ่ง คำพูดที่ใช้ได้ดีในช่วงชีวิตที่สงบ อาจกลายเป็นภาระในวันที่กำลังเจอวิกฤต และคำพูดที่พูดด้วยความหวังดีหลังความผิดหวัง อาจยิ่งทำให้แผลลึกขึ้นกว่าเดิม นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดถึงไม่พูดพร่ำ ไม่พูดลากยาว ไม่พูดเพื่อเติมช่องว่าง แต่เลือกพูดเฉพาะสิ่งที่สถานการณ์ต้องการจริง ๆ เพราะเขารู้ว่าบริบททางเวลาเปลี่ยนทุกอย่าง ลองนึกถึงตอนเกิดวิกฤตสักครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องความรัก หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่กระทบใจแรงๆ คนส่วนใหญ่เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ มักจะพูดเยอะ เพราะใจมันสั่น และยังหาที่ยืนให้ตัวเองไม่ได้ แต่คนฉลาดกลับนิ่งลง พูดเท่าที่จำเป็น เพราะรู้ว่าช่วงวิกฤตเป็นช่วงที่อารมณ์ผู้คนไวเหมือนไฟลามแห้ง ถ้าพูดมากไป ไฟจะลาม ถ้าพูดผิดจังหวะ หัวใจคนอาจมอดลงทันที เขาจึงไม่พูดคำสวยๆที่ไม่มีประโยชน์ ไม่พูดปลอบแบบลอยๆ และไม่พูดเพื่อเอาความโล่งใจของตัวเอง เขาจะพูดเท่าที่ช่วยให้สถานการณ์เดินหน้าต่อได้ เช่น ช่วยก่อน พูดทีหลัง หรือหยุดเพื่อให้ทุกคนตั้งหลัก ไม่ใช่พูดจนทุกคนแตกกระจาย ช่วงเวลาวิกฤตนี่แหละครับ ที่คำพูดฟุ่มเฟือยทำลายคนได้เร็วที่สุด เพราะมันพาคนหลุดจากแก่นของปัญหา เหมือนมีคนกำลังจมน้ำ แล้วอีกคนคุยเรื่องทฤษฎีการว่ายน้ำยาวเป็นหน้าๆ ความจริงแล้วคนจมน้ำต้องการมือไม่ใช่คำพูด และคนที่ไม่พูดฟุ่มเฟือยจะรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาสอน ไม่ใช่เวลาวิเคราะห์ยาวๆ แต่เป็นเวลาที่ต้องสั้น ชัด และตรงประเด็นที่สุด เพราะความรอดของวันนี้จะเป็นพื้นฐานให้เขายืนขึ้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ได้ พอผ่านช่วงวิกฤตมา มนุษย์จะเข้าสู่ช่วงเวลาอีกแบบหนึ่ง คือช่วงที่หัวใจอ่อนแอที่สุด หลายคนเพิ่งล้ม เพิ่งเสียใจ เพิ่งสูญเสีย หรือเพิ่งรู้ว่าความพยายามที่ผ่านมาไม่ได้ผล ช่วงนี้เองที่คำพูดฟุ่มเฟือยเป็นดาบสองคม แม้จะพูดด้วยความหวังดี แต่ถ้ามากเกินไป มันจะกลายเป็นเสียงที่กดทับความเจ็บของเขา โดยเฉพาะคำปลอบใจที่ยาวเกินจริง หรือคำแนะนำที่พูดเพราะอยากให้เขาดีขึ้น แต่ลืมดูว่าตอนนี้หัวใจเขามีกำลังรับได้แค่ไหน คนฉลาดจะไม่พูดแบบนั้น เขาจะฟังให้ยาวก่อน พูดให้สั้นทีหลัง เพราะรู้ว่าหลังความผิดหวัง คนฟังไม่ได้ต้องการบทเรียน แต่ต้องการที่วางใจ บางทีเขาพูดเพียงแค่ ผมอยู่ตรงนี้ครับ หรือไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยคิดกันใหม่ คำแค่นี้แหละครับ แต่มันทำให้หัวใจคนกลับมาหายใจได้อีกครั้ง เพราะคำพูดที่จำเป็น คือคำที่บอกว่าเขาไม่ได้ล้มอยู่คนเดียว ไม่ใช่คำที่สอนว่าเขาควรล้มแบบมีหลักการอย่างไร คนฉลาดจึงเลือกคำที่เติมแรง ไม่ใช่คำที่เพิ่มบาดแผล และเมื่อเวลาเริ่มรักษาเขาแล้วคำพูดที่ลึกกว่าจึงจะตามมา แต่ตอนเจ็บหนักเขาจะไม่เพิ่มอะไรที่เกินจำเป็นเลย อีกช่วงเวลาที่มีผลต่อวิธีพูดของมนุษย์มากที่สุด คือช่วงวัยรุ่นหรือช่วงต้นชีวิต ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใจคนต้องการการยอมรับ ต้องการสัญญาณจากโลกว่า ฉันมีตัวตน มีค่า มีโอกาสไปต่อได้ หลายคนพูดยาว พูดมาก พูดทุกอย่างที่คิด เพื่อให้คนอื่นเข้าใจตัวเอง แต่คนฉลาดในวัยนี้ หรือคนที่ผ่านช่วงนี้มาแล้ว จะรู้ว่าการพูดยาวได้ไม่ทำให้คนเข้าใจเราเสมอไป บางครั้งยิ่งพูดเยอะ ยิ่งหลงทาง ยิ่งอธิบายมาก ยิ่งเหมือนตะโกนกลบความไม่มั่นใจของตัวเอง เขาจึงเลือกพูดเฉพาะสิ่งที่สะท้อนตัวตนจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่อยากให้คนชอบ วัยรุ่นที่พูดเท่าที่จำเป็น เป็นวัยรุ่นที่โตเร็วครับ เพราะเขาใช้คำพูดเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ที่ระบาย เขาไม่ใช้คำพูดเพื่อขอการยอมรับ แต่ใช้เพื่อสร้างเส้นทางของตัวเอง เขาพูดเพื่อบอกว่าเขาตั้งใจอะไร ไม่ใช่เพื่อขอให้ใครเชื่อว่าความตั้งใจนั้นสำคัญ แค่พูดน้อยลง แต่เลือกคำที่ตรงใจมากกว่า ก็ทำให้เขาเดินได้เร็วขึ้น เหมือนนักวิ่งที่ไม่แบกอะไรเกินตัว ยิ่งปล่อยของฟุ่มเฟือย ยิ่งวิ่งไกลได้ หลายครั้งคำพูดฟุ่มเฟือยเกิดจากความกลัวครับ กลัวไม่ถูกเข้าใจ กลัวเสียหน้า กลัวถูกมองว่าไม่เก่ง กลัวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เราเลยพูดเยอะเพื่อปิดบังสิ่งที่เก็บไว้ในใจ แต่คนฉลาดมองลึกกว่านั้น เขารู้ว่าช่วงเวลาของความกลัวเป็นช่วงที่ต้องหยุดไม่ใช่พุ่นคำออกไปเรื่อยๆ เพราะคำที่พูดตอนกลัวมักพาเราไปไกลกว่าความจริงเสมอ เขาจึงเงียบก่อนหนึ่งจังหวะ รวบความคิดให้แน่น แล้วค่อยพูดเฉพาะคำที่ช่วยให้ตัวเองเดินออกจากความกลัว ไม่ใช่จมลึกลงไปอีก และเมื่อชีวิตมาถึงช่วงที่ต้องตัดสินใจยากๆ ไม่ว่าจะเลือกงาน เลือกคน เลือกเส้นทาง หรือเลือกความฝัน คนส่วนใหญ่พูดกับตัวเองเยอะเกินไป จนสุดท้ายไม่ได้ไปทางไหนเลย คิดวน พูดวน เต็มหัวแต่ไม่มีการเดินต่อ แต่คนฉลาดจะรู้ว่าช่วงเวลาแบบนี้ต้องใช้ความชัด ไม่ใช่ความเยินเยอะ เขาจะถามตัวเองแค่ประโยคที่จำเป็นจริง ๆ เช่น สิ่งนี้พาฉันไปทางที่ฉันอยากไปไหม หรือถ้าฉันไม่เลือกตอนนี้ ฉันจะเสียโอกาสอะไรไปบ้าง แล้วเขาก็เดินไม่ใช่พูดซ้ำๆจนหมดแรงก่อนเริ่ม สุดท้ายแล้วการพูดเท่าที่จำเป็น ไม่ใช่เรื่องของการพูดน้อย แต่เป็นเรื่องของการเคารพเวลา ช่วงเวลานั้นๆกำลังกำหนดว่าใจคนจะรับอะไรได้บ้าง และคำพูดที่มากเกินไป จะทำหน้าที่เป็นเหมือนสัมภาระที่ทำให้การเดินทางหนักขึ้นโดยไม่จำเป็น ยิ่งในช่วงชีวิตที่ต้องตัดสินใจ ต้องเปลี่ยนแปลง ต้องลุกขึ้นหลังล้ม หรือกำลังเข้าสู่จังหวะสำคัญ คำน้อยๆ แต่ชัดเจน คือสิ่งที่พาเราเดินไปข้างหน้าได้จริง เหมือนนักเดินป่าที่รู้ว่า ถ้าอยากถึงจุดหมายต้องลดของที่ไม่จำเป็นก่อน คนฉลาดจึงลดคำที่ฟุ่มเฟือย เลือกคำที่มีแรง และใช้มันในเวลาที่มันมีค่าต่อเส้นทางชีวิตที่สุดครับ